ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเก็บพริกอีกรอบ ในช่วงครบรอบในการเก็บ ก็ต้องเก็บก่อนที่สิไปตลาด พริกใช้เวลาในการเก็บนาน ก็เลยมาเก็บก่อน เตรียมที่สิไปตลาด เพราะว่าเก็บพริกต้องเก็บใจเย็นๆ เนื่องจากพริกมันเป็นกิ่งที่น้อย แล้วก็เม็ดเล็กๆ พริกขี้หนูสวนนี่เม็ดบ่ใหญ่ เก็บเร็วๆ แรงๆ ดอกก็สิร่วงนำ กิ่งเขาก็สิหักนำ เลยต้องใช้เวลาเก็บนาน บวกกับคอยระวังบ่ให้กิ่งเขาหัก หลุด มีใบหลุด เพราะว่าเราต้องอาศัยต้นนี้ติดเม็ด แล้วก็เก็บไปได้อีกหลายหลายรุ่น ต้องดูแลรักษาต้นเขาไว้ เพื่อให้ได้มีพริกเก็บได้ แล้วก็ได้ปลูกใหม่ปลูกเพิ่มอยู่ อีกหลายจุดอยู่ เพราะว่าต้นเก่าเขาก็อายุหลาย ก็ต้องปลูกต้นใหม่ขึ้นมาทดแทน ก็ลงไว้หลายแล้ว ตามมุมของสวน ตามพื้นที่โล่งแจ้ง ที่บ่ได้ลงผัก ก็เอาพริกมาลง พริกทั้งมะเขือ ทั้งมะเขือมาลงเลย เอาห้อยใส่ถุงเลย เก็บแล้วก็บ่ต้องเดินไปเดินมา เก็บแล้วเอาถุงห้อย ห้อยใส่แขนแล้วก็เก็บวาง เก็บวาง ก็เก็บไปหลายๆ เม็ดมันก็สิหลุดออกจากมือ ทีละเม็ดก็วางลงถุงได้ มันก็ติดลูกได้โตไวอยู่ เพราะว่าเก็บทุกอาทิตย์ เก็บทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ก็พอได้เก็บ บำรุงด้วยน้ำหมัก เร่งให้มีติดช่อดอก ติดช่อดอกแล้วก็ติดเม็ด เก็บอยู่ทุกอาทิตย์เลย พริกขี้หนูสวน เก็บเขียวๆ เผ็ดๆ หอมๆ ปล่อยให้แดงนี่ นกมาจิก นกจิกกินเลย นกก็ชอบความเผ็ดๆ คือกัน เห็นสีแดงๆ นกก็มาจิก จิกกินเป็นเม็ดเป็นเม็ด เป็นเม็ดเป็นเม็ดไปเลย ค่อยเด็ด แต่ละเม็ดเขาก็สิมีทั้งช่อดอก มีทั้งช่อดอก มีทั้งเม็ดใหม่ที่เกิดติดกันอยู่ ถ้าเฮ็ดแฮงดอกหลุดทันที ดอกหลุดโอกาสที่สิได้เม็ดพริกใหม่ก็ต้องรออีก คอยระวัง เดี๋ยวกิ่งอาจสิหักอีก อยากได้ไวอยู่ แต่ก็ต้องคอยถนอม เพราะว่ากว่าสิโตต้นใหญ่ได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายเดือน เพราะว่ามันรอดแล้ว พวกเพลี้ยพวกหยังก็บ่ลงแล้ว ต้นที่สิลงนี่เกิดมาก็ลงเลย แต่ต้นนี้รอดแล้ว แล้วเราก็คอยถนอม เวลาเก็บก็ทะนุถนอม เม็ดเล็กๆ แต่เผ็ด ก็สิมีเม็ด มีเม็ดน้อยๆ เกิดสำรองไว้ เฮ็ดแฮงแล้วนั่นหลุดไปแล้ว เม็ดนี่เกิดใหม่หลุด นี่เป็นเพิ่งเริ่มต้นแรก อีกหลายต้นอยู่ที่อยู่ในสวน ตามมุม ไว้เป็นจุด จุดละสองต้น สามต้น ทำเป็นมุมไว้ มุมเนินดิน เขาชอบเนินดินสูงๆ แล้วก็มีแดดสว่าง แดดตกถึงตลอด ถ้าอับแสงแดดบ่ลงถึงก็ใบสิหยิก สิเป็นเพลี้ย ก็ต้องให้มีแดดส่องถึง นี่ก็เป็นแดงจินดา เป็นพริกแดงจินดา แดงจินดานี่เม็ดเขาสิยาวๆ เรียวๆ แตกต่างจากพริกขี้หนู นี่แดงจินดา ขี้หนูเขาสิป้อม เม็ดเล็กเม็ดป้อม อันนี้คือพริกขี้หนู เม็ดเขาสิป้อมๆ แดงจินดาก็สิเก็บคือกัน แล้วสิเก็บพริกขี้หนูสวนก่อน อันนี้เป็นแดงจินดา อันนี้ก็เก็บได้แล้ว นี่ อยู่ใต้ใบเต็มเลย เก็บพริกขี้หนูสวนก่อน เก็บไปคนละอย่าง เพราะว่าต้องแยกกัน แยกกัน เวลาลูกค้าได้ ลูกค้าก็สิได้แต่ละชนิดแต่ละประเภท บางคนก็ชอบพริกขี้หนูสวน บางคนก็ชอบแดงจินดา บางคนก็ชอบยอดสน มียอดสน อันนี้ก็คือยอดสน อันนี้พริกยอดสน เขาสิก้นตั้งก้นชันเลย นี่คือยอดสน พวกแดงจินดาเขาสิเรียวยาวแล้วก็บิด นี่ยอดสน และช่วงนี้สิเก็บพริกขี้หนูซะก่อน ขี้หนูสวนซะก่อน เก็บพริกขี้หนู ใส่ถุงก่อน นี่ก็สิเริ่มเก็บแดงจินดา แดงจินดาเก็บ ออกเม็ดเขียวๆ แต่เผ็ด แดงจินดา เผ็ดจัด หอมนำ สดๆ จากต้น หอม เอาไปตำน้ำพริกก็ได้ กินสดๆ กับพวกแหนม พวกส้มผักก็แซ่บ ส้มปลา ส้มผัก แหนมหมู แดงจินดา ที่กำลังชมอยู่นี่ก็เป็นช่องของดินบ้านนาเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามมาชมวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบ แดงบ้านนาก็ตั้งช่องขึ้นมาใหม่ ยังบ่ทันได้เกิดการมองเห็น ยังบ่ทันได้มีรายได้ ก็ขอกำลังแรงใจจากทุกคนที่เข้ามาชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามแหน่เด้อ เพราะว่าดินบ้านนาก็ทำสวน ปลูกผัก ปลูกทุกอย่างที่เอามาลงไว้ในสวน ของที่ใช้ในครัวก็เอามาปลูกไว้ในสวน แล้วก็เก็บของจากสวนไปขายอยู่แผง แผงก็เป็นแผงของตัวเองอยู่ตลาด แต่ได้ขายอาทิตย์ละครั้ง เก็บของในสวนไปขึ้นแผงขายอาทิตย์ละครั้ง มีรายได้จากการขายผักขายของจากสวน อาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันเตรียมของ เตรียมของที่สิไปขาย เตรียมแต่วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ 3 วันเตรียมของ ส่วนวันจันทร์ อังคาร พุธก็เป็นการดูแลผักในสวน อาจสิได้ปลูกเพิ่ม อาจสิได้ดูแลอย่างอื่น ช่วง